กราบสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผู้ติดตามรับชมทาง YouTube Facebook ทุกท่านนะครับวันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่1คัน คันนี้นะครับ สภาพกิ๊บๆเลย รถขับดีมากเลยนะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้ ขับดีจริงๆครับคันนี้ราคาเบาๆสภาพสวยมากนะครับ ยางปี 2022 ทั้ง4เส้นเลยนะครับคันนี้ สีรอบคัน ยังสวยอยู่นะครับ สีสวยเลยนะครับสีสวยเลยแหละคันนี้ เป็นมิตซูแลนเซอร์นะครับ เกียร์ธรรมดา คันนี้รถสภาพ ถือว่าพร้อมใช้มากเลยนะครับพร้อมใช้งาน คือคันนี้ไม่มีอะไรต้องเก็บเลย ตัวบอดี้เดิมๆ ภายในสวยสะอาดนะครับ พวกระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ มา พวกเสาอะไรเดิมหมดเลยนะหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับเสาเดิม เครื่องเกียร์ดีมากเลยนะครับกิ๊บๆเลยคันนี้ ภายในสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้ารอบคัน ภาษีเต็มนะครับภาษี68ปีหน้าเลย วิทยุ CD เล่นได้ปกติทุกอย่างเลยนะครับ ยางใหม่ช่วงล่างจบเครื่องสวยนะครับ เครื่องแห้งๆใสๆเลย ไม่มีเยิ้มเลยนะครับเครื่อง บอดี้สวย เดิมๆเลยคันนี้ หน้าท้ายเดิม เครื่องเกียร์ดีมากเลยนะคันนี้ ขับดีจริงๆครับคันนี้ คุ้มเกินราคาเลย เอาไปนี่ไม่มีอะไรต้องเก็บเลยคันนี้ โดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ตำหนิก็จะมีเบาะนะครับเบาะบ้างนะครับตามการใช้งาน รถได้เดิม มาผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังกัน แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคันนี้ ไฟทุกอย่างขึ้นโชว์ครบนะครับสตาร์ททีเดียวติดนิ่มๆ ภายในวิทยุเล่นได้นะครับเล่นได้ปกติ เล่มพร้อมโอน เล่มครบเลยนะครับ สวยเลยรถคันนี้ เจ้าของดูแลได้ดีมากนะครับคันนี้ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องครับนิ่งๆเลย น้ำหม้อน้ำนิ่งๆนะครับ น้ำไม่มีฟองอากาศนะครับ เครื่องเกียร์ดีมาก คือเอาไปถือว่าพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ไม่มีอะไรต้องเก็บงานเลยรถสภาพนี้นะครับผมขายราคา 55,000 บาทนะครับมารับเองรถได้นะครับ คันนี้รถปี 05 นะครับปี 05 รถได้สภาพนะครับคันนี้กิ๊บๆเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างการขับขี่จบเลยนะครับการขับขี่รถขี่ดีมากนะเดี๋ยวผมพาไปเทสทดลองขับดู ติดง่ายๆ68นะครับพฤษภา68นะพรบ ดูด้านท้ายกันนะครับ ท้ายโล่งๆรถสวยนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถไม่เคยติดแก๊ส ท้ายเดิมๆ นี่ล้ออะไร ถึงรถจะปีไอ้นี่หน่อยนะครับปีลึกหน่อยก็ได้สภาพนะมาเปิดแอร์กันเบอร์2เลย ชดเชยรอบแอร์ทำงานปกตินะครับรอบไม่มีดึงนะ เครื่องนิ่งไม่มีสวิงนะครับ เลี้ยวไม่มีดังนะครับเลี้ยวสุดไม่มีดัง พวกช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะครับ มาทดลองขับดูนะครับ คันนี้นะครับลูกค้าเอาไป วิ่งเหนือจดใต้นี่สบายเลยนะครับ การันตีเลยผมขับมาจากกรุงเทพนะครับนี่คันนี้รถเป็นรถกรุงเทพนะ สภาพสวยจริงๆครับคันนี้ รถสภาพนี้กับราคา 55,000 ถือว่าไม่แพงนะครับถือว่าไม่แพง เกียร์เข้านุ่มๆเลยนะครับเกียร์เข้านุ่ม โอ้ขนาดรถหลายปีแล้วนี่ได้สภาพนี้ถือว่าสภาพสวยเลยนะครับแบบนี้ ต้องมาลองขับนะครับถึงจะรู้นะครับว่ารถมันอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์มาก ตัวนี้นะครับเขาเอาไปแต่งนะเป็นพวกไอ้นี่นะไปแปลงหน้า เอาไปแต่งเป็นพวก Evo อะไรพวกนี้ ไปแปลงนะครับ ราคาไม่แพง พวกระบบไฟฟ้าใช้งานได้ทุกอย่างเลยนะครับ รถคือถือว่าพร้อมใช้งานเลย เอาไปไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเลยนะครับคือเอาไปพร้อมขับใช้งานเลย ช่วงลงช่วงล่างแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับแทบไม่มีตำหนิเลย เดี๋ยวผมพาเดินจอด เดินดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยวิ่ง ลงหลุมนะไม่มีดังนะช่วงล่าง นี่ทางไม่ค่อยดีนะครับทางเข้าหมู่บ้าน ถ้าช่วงล่างหลวมนี่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ อันนี้ถือว่าแน่นปึ๊กเลย เครื่องเกียร์ช่วงล่าง จบเลย อันนี้ผมเปิดไว้ที่ราคา 55,000 บาทนะครับ แต่ราคาเปิดกับราคา ขายจริงเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเพราะว่ารถราคารถต่อรองได้ทุกคันนะครับ แอร์เปิดแป๊บเดียวหนาวเลย นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องก่อน สวย ถือว่าสวยเลยนะครับสวยสมบูรณ์เลย สภาพเนียนๆนะครับคันนี้ บอดี้เดิมๆท้ายสวยๆ โอเคครับผม รถจอดอยู่อำเภอกุดรังนะครับจังหวัดมหาสารคาม สนใจแวะเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับต่างจังหวัดเดี๋ยวมีบริการขับส่งให้ทั่วประเทศนะครับ ใกล้ๆไปได้หมดนะคันนี้สภาพกิ๊บๆเลยเครื่อง หมายเลขโทรศัพท์นะครับ สนใจโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0617700752 นะครับ นุนะครับ โอเคครับผม ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ครับ ราคาไหวเท่าไหร่โทรหาผมได้เลยนะครับ ว่าแต่เหลือกำไรผมขายหมดเลย <laughs> โอเคครับผม วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ